สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับแม่บัว ชัย เดอะบัว JO2 Official ค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีพ่อพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญค่ะ พี่น้องค่ะไม่มีเรื่องอะไรมากมีแต่มาโซเลสู่ฟังค่ะ พี่น้อง โซเลอ่อนซ้อน ให้ใส่คำว่าสะอ่อนซะพี่น้องค่ะสะออนสะออนบุญลูกสาว สะออนพ่อพ่อแม่แม่ที่เพิ่นไปซอยงานเนาะพี่น้องค่ะสะออนทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่บ้านอีหลา ผู้ใดได้ไปคือสิมีความสุขแม่บัวว่าคือสิอิ่มบุญกันทั่วหน้าเนาะพี่น้องค่ะเบิ่งคลิปประกันใช้เบิดมือ ผู้ใดไปผู้ใดมาก็เห็นแล้วก็เห็นพ่อพ่อแม่แม่ หลายๆกลุ่มหลายๆชมรมเข้าไปเนาะพี่น้องค่ะ อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจกันสาธุบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เมื่อเช้านี้อีหลาก็ได้เดินทางไปถึง บ้านหนองคูเช้ามืดนะคะ พี่น้อง ออกจากลงจากเวทีที่หนองเรือแล้วนะคะ ทุก ทุกจุดมุ่งหมายของทุกคนบ่ว่าสิเป็นวงหนึ่งวงสองพี่ๆกะจะเดินทางไปบ้านอีหลาไปร่วมบุญกับอีหลาเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องคะ แม่บัวเชื่อแน่ว่าทุกคน สีมุ่งหน้าไปบ้านอีหลามื้อนี้เนาะค่ะเนาะเย็นนี้ก็จะมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนะคะ พี่น้องคะมวลซืนโฮเซลบรรยากาศดีดีพี่น้อง แต่กทมฝนตกนะจ้านะจ้าพี่น้องคะกทมฝนตกแต่ว่าไม่หนักมากอากาศเย็นๆทั้งวันเลยค่ะ บ้าน หนองคูเฮากะบ่มีแดดเนาะมื้อนี้เบิงเบิงคลิปแล้วบ่มีแดดเป็น บรรยากาศที่ ดีมาก เป็นบรรยากาศเป็นตา เย็นสบายเนาะพี่น้องคะเย็นสบายใส่เสื้อแต่งตัวสวยๆมื้ออื่น ถ้าทอดกฐินนำกันเนาะแห่กองยาวเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ให้รถแห่เฮาก็ได้แห่กองยาวเนาะแต่ว่าวงใหญ่ก็ เล่นเหมือนเดิมแต่สคริปต์นี่ขลังคักพี่น้องคะขอแสดงความดีใจที่ พี่ๆน้องๆไทบ้านหนองคูเนาะได้มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มีบุญใหญ่มื้อนี้ได้ร่วมบุญนำกันเนาะพี่น้องคะ ผู้ใดบ่ไปก็ร่วมบุญนิดๆน้อยๆตามศรัทธาค่ะแล้วแต่ความ เหมาะสมแล้วแต่ กำลังของแต่ละคนนะคะ การทำบุญนี่อย่าให้เจ้าของเดือดร้อนทำได้แต่ไม่ให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วก็ทำด้วยจิตบริสุทธิ์นะคะเฮาจังสิได้บุญเต็มๆเนาะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าเฮาบ่มีเฮาก็โมทนานำเพิ่นเฮาก็สาธุนำเพิ่นเนาะพี่น้องคะคำว่าสาธุก็คือการส่งบุญการการร่วมบุญแล้วนะคะ พี่น้องคะแค่เรามีจิตใจที่บริสุทธิ์ มื้อนี้เบิ่งอีหยังก็ การลื่นไหลไปเบิดค่ะพี่น้องคะเห็นพ่อพ่อแม่แม่ไปสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสกันสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะแล้วก็เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆศิลปินที่ไปก็ ทุกคนก็มีแต่ผู้ฮักอีหลามีผู้อยากไปมีแต่ผู้อยากไปร่วมบุญน้ำน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ ปีนี้ปีที่สามแล้วแล้วก็ขอให้มีปีปิดต่อต่อไปนะคะ หวังว่าปีต่อๆไปปีถัดไปแม่บัวคือสิมีโอกาสได้ไปแน่เนาะพี่น้องคะด้วยภาระหน้าที่ของ แต่ละคนเนาะค่ะเนาะ บ่คือกันบ่บ่ได้มีเวลาว่างพร้อมกัน เวลาว่างไม่ไม่ตรงกัน เราก็จะไปหาลูกสาวเวลาที่เราว่างอยู่ใกล้ๆตรงไหนเราก็จะไปหาตรงนั้นนะคะ ไปนั่งเบิงยิ้มวุยวุยอยู่หน้าเวทีกับมวลล่ะพี่น้องคะแต่ว่า เย็นนี้คือสิคึกคักคือสีมวลคือสีซืนไหมอยู่บ้านเพิ่นจัด เพิ่นจัดสวยอีหลีพี่น้องคะจัดบ้าน บ้านพลังบุญนะบ้านหอบฝันนี่ คือผู้ใดเข้าไปก็แบบว่าอืมเป็นตาอ่อนซ้อนเป็นตาสะอ่อนแม่บัวคือเลยอยากใส่คำว่า สะออนลูกสาวขอใช้คำว่าสะออนเนาะพี่น้องคะสะออนลูกสะออนความสำเร็จของเพิ่นสะออนว่า แม่บัวยังจำได้ว่ามื้อแรกที่ อ่าบริษัทศรีสะเกษสร้างบ้าน เข้าไปคุยกับแม่หน่อยกับอีหลาเนาะ แม่หน่อยก็ได้บอกว่าคือเอาหลังใหญ่แท้บอกลูกสาว ลูกสาวว่าหนูสิเอาหลังนี้ นางพูดแค่นี้ค่ะ พี่น้องคะ ความจริงแม่หน่อยก็คืออยากมีบ้านหลังเล็ก ๆ อยากสร้างบ้านหลังเล็ก ๆ แต่ว่าน้องอุ๋งอิงบอกว่าเผื่อ น้องอุ๋งอิงเว้าคำเดียวพี่น้องคะ สิเอาหลังนี้เพื่อพ่อพ่อแม่แม่มาเยี่ยมมาหาเนาะพี่น้องคะเพิ่นก็ บอกไว้แล้วว่าห้องนี้พ่อนนท์อยู่พ่อโจอยู่ผู้นั้นผู้นี้สิมาหา แล้วก็ แม่หน่อยก็สร้างต่อไปเรื่อยๆ อีกเป็นเรือนพักเป็นอะไรอีก กว้างขวางออกไปอีกค่ะ ขยายอาณาเขตออกไปอีกเรื่อยๆ ตามพื้นที่ที่ซื้อเพิ่มเนาะคะพี่น้องคะแต่ สำหรับมื้อเช้านี้ก็มีเหตุการณ์ หนึ่งเนาะพี่น้องคะเบิงดีๆกะ ผู้ใดมีดวงมีโชคก็สิได้เห็นกันเนาะพี่น้องคะช็อตหนึ่งก็เป็นช็อตที่อีหลาดึงลอตเตอรี่ให้พ่อกานต์ชัยนะคะ ดึงแล้วก็บอกว่าบ่จ่ายเด้อจ่ายเอาเองเด้อว่าซั่นเป็นลอตเตอรี่ชุดใหญ่นะคะขอไปเบิ่งในคลิปพ่อกานต์ชัยเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็เป็นช่วงที่น้องอุ๋งอิง แม่หน่อยแล้วก็พ่อเอกนะคะ พี่น้องคะไหว้พระภูมิเจ้าที่นะคะไหว้พระภูมิเจ้าที่ไหว้เจ้าที่เจ้าทางบอกเพิ่นบอกดินบอกฟ้าเนาะเป็นประเพณีบ้านเฮาเฮาสิเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลกะ บอกพ่อบอกแม่บอกผู้เฒ่าผู้โอบอกเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าเรือนที่เราอยู่อาศัยนะคะ พี่น้องคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่แม่บัวเห็นแม่หน่อยปฏิบัติอยู่เป็นประจำนะคะเพิ่นจังได้เจริญ เพราะว่าแม่หน่อยนี่เป็นคนเป็นแม่แบบของน้องอุ๋งอิงนะคะ พี่น้องคะน้องอุ๋งอิงเป็นจังใดกะเบิงแม่แบบเบิงแม่หน่อยเนาะค่ะ แม่หน่อยนี่เป็นคนใจดี เป็นคนใจดีใจบุญนะคะ แล้วก็เป็นคนใจเย็น ดูหน้าตาอิ่มบุญเนาะค่ะ ไปเห็นเพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแม่บัวกะ กะบ่ค่อยเด็กเข้าไปคุยเป็นการส่วนตัวเท่าใดมีแต่ไปนั่งเบิ่งใกล้ๆแล้วก็นั่งยิ้มเบิ่งใกล้ๆแล้วก็ทักทายกันบ้างนิดหน่อยเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่าแม่หน่อยเพิ่นก็สิ เวลาออกการออกงานเพิ่นก็สิไปนั่งอยู่หม้องขายเสื้อเนาะแม่บัวก็สิไปซื้อเสื้อซื้อ ไปเที่ยวล่าสุดนี่เจอแม่หน่อยก็คือ ไปซื้อบัตรผ่านประตูเข้างานนะพี่น้องคะจองตั๋วเข้างาน เป็นการร่วมบุญกับน้องกับแม่หน่อยนะคะ กับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะจำนวนสองใบ แต่ว่าเฮาจองแล้วเฮาก็บ่ได้ไปดอกแต่ว่าเฮาจองเพื่อร่วมบุญทำบุญนำเพิ่นเนาะพี่น้องคะมันเป็นกะช่องทางการทำบุญนะ แล้วก็สำหรับไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้พระภูมิเมื่อเช้านี้กับผู้ใดก็สิเห็นคลิป เห็นรูปแล้วก็สิเบิ่งแล้วแต่บุญไผบุญมันนะพี่น้องคะแม่หน่อยจุดธูปอยู่หน้าศาลพระภูมินะคะ พี่น้องคะจุดธูปอยู่หน้าศาลกะสิเห็นกันเขาไปเบิ่งในมีคลิปพ่อโน้นแล้วก็คลิปพ่อกานต์ชัยนะคะ ที่แม่บัวเบิ่งเนาะจังใดกะ มาแชร์กันเบิ่งมาแล้วแต่บุญแล้วแต่กุศลของแต่ละคนแล้วแต่ดวงนะคะ สิไปฟังลาวหรือสิอยู่ฝั่งไทย <laughs> มื้อแลงนี่มื้ออื่นนี่เป็นจังสั่นเนาะพี่น้องคะดูเบิ่งแย้งกันไปนี่กันไปเนาะแล้วแต่โชคแต่บุญวาสนาของแต่ละคนเนาะพี่น้องคะเรื่องมื้อนี้มันเป็นบุญเก่าสิมาบ่พร้อมกันหรือสิมาพร้อมกัน แต่ว่าพ่อกานต์ชัยก็ถามอีหลาเด้พ่อกานต์ชัยถามน้องอุ๋งอิ๋งว่า ถ้าได้รางวัลใหญ่หกสิบล้านจะเอาเท่าไหร่วะสั่นอีหลาว่าเอาสามสิบล้านวะสั่นน้องบอกเลยว่าเอาสามสิบล้านพ่อกานต์ชัยก็เลยว่าแบ่งครึ่งเลยบอกว่าสั่นคาสั่นก็เอาเงินมาจ่ายซอยกันว่าสั่นเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่มีเพิ่นย่างหนีเพราะนางเป็นคนไม่พกเงินอยู่แล้วเหมือนที่พ่อกานต์ชัยพูดหลาย ๆ คลิปที่เราเห็นที่เราดูมานะคะ พี่น้องคะน้องน่ารักน้องเป็นคนที่ไม่ถือเงินคันอยากใส่ก็ขอเอาคันอยากกินหยังก็ขอเอาเนาะพี่น้องคะอันนี้คือจุดที่นางน่ารักมาก แล้วพ่อพ่อแม่แม่ก็พลอยได้ยิ้มยุ่มยุ่มมือนี่นี่เป็นบรรยากาศที่ยิ้มแย้มเบิดมือนะคะ พี่น้องคะเบิ่งล่ะก็ออนซ้อนก็สะออนสาธุบุญนำเพิ่นเนาะใบว่างๆแม่บัวสิมาสโลโปข้าวมาโซเหลมีเรื่องมีราวมาเว้าอยากเว้าอีหยังก็แม่บัวกะทักเข้ามาใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อคิดฮอดคิดถึงกันสุผู้สุคนนะคะเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะลมหนาวมาแล้วเนาะก่อนจากกันมื้อนี้ก็ฝากช่องชัยเดอะบัว เจ โอ ทู Official ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า